กินได้กาแฟนี่แหละ กินน้ำปลาตีลง
ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คือศพประกาศสอนที่คุณจรอันปลดปลงโททนเสน่ห์องค์สำคัญหมายในกายมี นรชาติที่บางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ขอกราบ ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประสิทธิ์ธรรมรักษ์เจ้าคณะอำเภอนายูง ประธานสงฆ์พระสงฆ์เถรานุเถระและพระภิกษุสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง เรียนท่าน ประธานในพิธีท่านองค์อาจจันทรมณีปลัดอาวุโส ท่านนายกเทศมนตรีตำบลนายูงท่านบรรลือศรีรอดพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสวัยใจดี เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลนายูง โฆษกสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดเทพชุมพล วันนี้ได้รับหน้าที่เป็น พิธีกร นำเรียนประวัติโดยสังเขปของ พระครูมงคลชยาภิวัฒน์หรือหลวงปู่ทองล้วนตะโมนุโท สกุลเดิม เกตตระกูล เจ้าอาวาสวัดชัยมงคลสามัคคีบ้านนาต้อง ชาติกำเนิด พระครูมงคลชยาภิวัฒน์ หลวงปู่ทองล้วนตะโมนุโท นามสกุล เกตตระกูล ท่านเกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2472 เกิดที่จังหวัดอ่างทอง ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อสด เกตตระกูล
ฝนมาแล้วฝน
กับคุณแม่ล้ำเกตตระกูล ซึ่งหลวงปู่เป็นบุตรคนที่ 7 ในบรรดาพี่น้องร่วมท้องด้วยกัน 8 คนดังนี้ 1. นางฉับเกตตระกูล ได้เสียชีวิตแล้ว 2. นายชื่นเกตตระกูลเสียชีวิตแล้ว 3. นายชุม เกตตระกูล เสียชีวิตแล้ว 4. นายศรี เกตตระกูลเสียชีวิตแล้ว 5. นาย ไม่ทราบชื่อครับ เป็นบุตรคนที่ 5 กับนามสกุลเกตตระกูล 6 นายทองหล่อเกตกูลเสียชีวิตแล้ว และคนที่ 7 หลวงปู่ทองล้วนเกตกูล ผู้ที่นอนแน่ นิ่ง อยู่บนเชิงตะกอนนี้ครับ หลวงปู่ทองล้วน และคนที่ 8 นายศรีนวลเกตกูล ทั้งหมดได้เสียชีวิตแล้ว การศึกษาของท่านพระครูมงคลชยาภิวัฒน์ ท่านได้รับการศึกษาเบื้องต้นจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียน วัดสุวรรณ ราชหงส์ บ้านหงส์ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง จากนั้นท่านได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดคลองกลาง ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง เมื่ออายุครบ 20 ปี ท่านได้เข้าสู่ การอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2492 ณ พัทธสีมา วัดคลองกลาง ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง จากนั้น ท่านได้เดินทางไปศึกษาพระธรรมวินัย ที่อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จนเรียนจบนักธรรมชั้นเอก จากนั้น เมื่อปีพุทธศักราช 2512 ท่านได้เดินทางเข้าไปที่กรุงเทพมหานคร ท่านได้แวะวัดโพเร โดยที่ไม่รู้จักใครเลย และได้แวะพบกับหลวงตา ท่านหนึ่ง ที่อยู่วัด จึงได้เข้าไปกราบและสนทนา เมื่อท่านได้สนทนากับกันเสร็จแล้ว หลวงตา จึงได้ให้หลวงปู่ทองล้วนนั้น อยู่พำนัก อยู่ที่วัดโพเรียงเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติธรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2542 หลวงตาเจ้าอาวาสวัดโพเรียง ได้มรณภาพลง ชาวบ้านจึงแต่งตั้งให้หลวงปู่ทองล้วน เป็นเจ้าอาวาส แต่กระนั้น ท่าน หลวงปู่ทองล้วนท่านก็ไม่ชอบในเมืองสักเท่าไหร่ จากนั้นครับท่านจึงได้เดินทาง มาที่วัดพันหงส์ จังหวัด นครพนมได้เจอกับพระอาจารย์หง ซึ่งเป็นพระลูกวัดชัยมงคลสามัคคีบ้านนาต้องนี่เอง และได้ชักชวนท่าน มา พำนักที่วัดชัยมงคล มาเยี่ยมบ้านด้วย และท่านก็ได้เห็นบรรยากาศเห็นบริเวณวัดเป็นที่สัปปายะน่าประพฤติปฏิบัติธรรมญาติโยมเป็นผู้ที่มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ท่านจึงได้พำนักอยู่ที่วัด และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลสามัคคี เมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2547 และจากนั้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 หลวงปู่ทองล้วนได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ขึ้นเป็นพระครูเจ้าอาวาสชั้นโท โดยได้รับพระราชทินานามที่พระครูมงคลชยาภิวัฒน์ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูเจ้าอาวาส